คุณผู้ชมคะ วันนี้ขึ้นปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว จังหวัดสมุทรสงครามโดยนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ต้องการให้จังหวัดสมุทรสงครามเป็นเมืองแห่งความสุข แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะคะของส่วนราชการทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค อบท.เผยแพร่ไปยังพี่น้องประชาชน และทุกคนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนจังหวัดของเรา จึงได้มีการอบรมนะคะ ประชุมเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อที่จะส่งต่อมายังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงคราม และส่งต่อไปยัง เอ่อ สื่อสารต่างๆ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงภารกิจและก็การขับเคลื่อนของจังหวัดสมุทรสงครามไปสู่เมืองแห่งความสุขค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานที่ ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มาร่วมกันประชุม แล้วก็ได้ รับทราบแนวทางที่จังหวัดให้ความสำคัญ กับเรื่องของการสื่อสารข้อมูลข่าวสาร ไปถึงพี่น้องประชาชนในการที่จะทำงานสำคัญสำคัญนะครับซึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับจังหวัดก็ยังคงให้ความสำคัญกับงานหลายเรื่องนะครับประการแรกก็คือเรื่องของทุกข์ของราษฎร์คือทุกข์ของเรานะครับก็คือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเรื่องนี้เราจะเอาใจใส่อย่างจริงจังก็ขอให้ทุกหน่วยงานได้ให้ความสำคัญซึ่งงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยก็ขอให้รายงานเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ได้เช่นกันเพราะว่าเป็นปัญหาของประชาชนที่ได้รับการแก้ไขนะครับประการที่สองที่ทางจังหวัดให้ความสำคัญก็คือวาระเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายหลังสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับเราจะมีการขับเคลื่อน เศรษฐกิจชุมชนอย่างจริงจังหลายเรื่องด้วยกันนะครับรวมไปจนถึงการท่องเที่ยวชุมชนนะครับซึ่งก็ถือว่าจะเป็นแนวทางสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจของสมุทรสงครามดีขึ้น แล้วก็การท่องเที่ยวที่เราจะส่งเสริมในชุมชนนะครับก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆหลายเรื่อง เช่นกิจกรรม ทางน้ำกิจกรรมเกี่ยวกับเรือนะครับเราได้มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมให้ชุมชนนะครับจัดบริการสอนพายเรือนะครับภายใต้ คำที่เราใช้ว่ามาพายเรือเป็น มาพายเรือเล่นที่แม่กลองนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวจากหลากหลายที่จะมาท่องเที่ยวแล้วมาฝึกพายเรือในพื้นที่ของเราพอเขาพายเรือเป็นแล้วเขาก็อยากจะพาเพื่อนมาชุมชนก็จะมีรายได้ต่อไปด้วยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจชุมชนเราก็จะเอาชุมชนเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็จะให้มีกิจกรรมที่จะขับเคลื่อนให้คนในชุมชนได้มามีรายได้มีงานทำกับ ชุมชนหลักๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือว่า งานทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับเราทำด้วยความ เข้มแข็งไปด้วยกันพร้อมๆกับการที่เราจะมีข่าวสารสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับการสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เป็นการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจในการทำงานของเราและขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาก็คือการมีส่วนร่วมซึ่งก็จะเป็นความร่วมมือทำให้งานทั้งหลายที่เราทำประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับสุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านครับขอปิดประชุมครับ